วันนี้หลายๆคนน่ะ ชอบให้ผมไปเกรียน skill แมงมุมใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดสตรีมเมอร์สาวเลยแล้วกันนะครับผมโอ้ย เฮ้ยโดน skill แมงมุมโดน skill แมงมุม
เล่นด้วยได้ค่ะ
เดี๋ยวดูเองเนี่ย
ไอ้น้องไอ้น้องขออนุญาตยิงเลยแล้วกันนะครับผม
ไปละเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาสมัครอีก
ตายโอ้ย
ไม่เมื่อกี้คุณทำอะไรผมเนี่ยรับไม่ได้ปะคืออะไรอ่ะ
ใครดูอยู่นะฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจหน่อยนะไอวอลมันบังว่ะกูต้องเปิดอย่างเงี้ย
พี่ให้ผมห่วงไหม
มาอีกแล้วมันโผล่อีกแล้ว
โดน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 
ช้างกลัวแพ้
ไอ้เอ้ยปิดไอวอลโคตรเร็วว่ะ skill แมงมุมกูมาแล้ว skill แมงมุมกูมาแล้ว
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
เอาหน่อยชักเอาหน่อยชักสวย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 
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้เอ้ยมันเกลียนยากจังวะ
เกือบโดน
เพื่อนเอา 1,000 ให้ได้
โอ้โหโดนเลยแม่ง
โดน PS บูชาร์กโดนไปดิครับจึ้มบ่ะ
เฮ้ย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 โอ้โห
ว้ายมาอีกแล้วเนี่ย
ไอ้เนี่ยปิดไอวอลโคตรเร็วอ่ะเกินไป โอ้ เกมนี้ขออนุญาตใช้ฝีมือหน่อยนะถ้ากูไม่ใช้ฝีมือกูว่ากูอาจจะแพ้ผู้หญิงคนนี้นะครับไอ้เอ้ยเสียระบบจัดจะมาเกลียนเขาเจอเขาตบเฉยเลยขออนุญาตยิงเลยแล้วกันนะครับไอ้ หายหมดใจหายหมด
ส้มตำแปลงฟันเสร็จละ
เฮ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
กุลแก้มป่อง
มาดูพันไอวอลอ่ะได้พันไอวอลใช่ปะ
ว่าว่า
มาเร็วจ้า
โอ้ย
มาเร็วจ้าแป๊บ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 
เฮ้ย จะต่อยหัวเหรอ
ไม่โกงไม่เกลียนแม่งละขออนุญาตใช้ฝีมือเลยแล้วกันนะครับ แป้ง ตายยิงได้ยังไงวะคือตั้งค่ากูคมขนาดนั้นเลยเหรอครับเฮ้ยคือน้องคนนี้เขาชอบตั้งไอวอลพันรอบตัวเองเว้ยกูก็เลยเกลียนไม่ได้อะตายสวยสวยสวยอย่าดันเลยนะขออย่าดันเลยนะ เฮ้ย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 โดนกูโดนเกลียนเองเฉยเลยมาเลย
มาอีกแล้ว <laughs>
โอ้โหไม่กินโหดจังผู้หญิงคนเนี้ยไม่กินอะไรมาวะ
ใครจะต่อยกับคุณครับคุณช้าง
มาดิครับมาดิครับ ตายสวยสวยสวยไอ้ช้างมึงปิดเกมแล้วช้างมึงปิดเกมเลย นี่แหละจังหวะนี้ จังหวะนี้แหละช้างจังหวะนี้แหละสวย กูเกลียร์ได้แล้วกูเกลียร์ได้แล้วขอปิดเกมเลยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้แม่งมีแต่คนรู้ทันว่า ดิเซิร์ตพอดิเซิร์ตพอว่าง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 โอ้โหกว่ากูจะเกรียนได้แล้วคลิปนี้เหนื่อยมากเลยครับฝากกดติดตามกดหัวใจก่อนนะใครอยากจะตั้งค่าเหมือนเดิมแอปเสียวหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเว้ย